สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนนะคะ เป็นงานเมกาล็อต ซี ไอ นะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลค่ะ ราคา สี่พัน บาท จำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ ยี่สิบหก บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนนะคะลูกค้าจะเป็นประมาณช่วงเข่าแล้วก็เลยเข่าขึ้นมาหรือว่าเลยเข่าลงไปแบบนี้นะคะลูกค้าจะเหมาะมากเลยสำหรับใส่อยู่บ้านนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะกำลังพอดีเลยเป็นชุดลำลองก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาจจะเน้นเป็นผู้หญิงนะคะลูกค้าจากตัวนี้นะสามส่วนสี่ส่วนใครไม่ชอบใส่ขาสั้นใครไม่ชอบใส่ขายาวต้องตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้มด้วย สี่พัน บาท รู้สึกว่าผ้าค่อนข้างสะอาดเลยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณ
ใช่จ้ะ
ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าราคาเต็ม สี่พัน บาทลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบหก บาทเท่านั้นเอาไปทำราคาได้เลยนะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นตัวละแปดสิบตัวละร้อยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ สวยๆยั่วๆลูกค้าจากใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าคะใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้เลย เรื่องสีสันมีคะ เรื่องเนื้อผ้ามีมาคะค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นทั้งผ้าคอตตอนผ้ายืดผ้าอ่าอะไรนะผ้าโพลีนะคะลูกค้าจ๋ามีคะคะมาหมดในนี้นะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจะมีคละมาเลยเช่นเดียวกันกับเรื่องไซส์นะคะลูกค้าจะเรื่องไซส์ตัวนี้เป็นงานอเมริกาก็จริงนะแต่ว่าไซส์มีประมาณยี่สิบเก้าขึ้นนะคะลูกค้าจะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ตัวนี้อาจมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าถ้าเป็นไซส์เล็กประมาณเอวยี่สิบหก ยี่สิบสี่ตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยเจอนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะไซส์กำลังดี
ใช่ค่ะ
ไซส์บ้านเราค่ะลูกค้าจะไซส์กำลังดีเลยนะคะขายได้ทุกกลุ่มลูกค้าค่ะลูกค้าจะขายกลุ่มนักเรียนนักศึกษากลุ่มแม่บ้านวัยทำงานก็ได้นะคะได้ทุกกลุ่มขายออนไลน์ขายตลาดนัดทั่วไปก็แนะนำยิ่งถ้าลูกค้าขายตลาดนัดนะลูกค้าจะเอาไปขึ้นไม้แขวนขายได้เลยต้นทุนประมาณยี่สิบหกบาทลูกค้าขายตัวละเจ็ดเก้าแปดเก้าก็ได้หรือบางพื้นที่บางตลาดอาจจะขายได้ร้อยอัพนะคะลูกค้าจะได้เหมือนกันแต่ว่าทางนี้ทางนั้นแนะนำคัดแยกแบรนด์ขายอีกราคาหนึ่งนะคะ
อ่า ใช่ นะ
อะไรจ๊ะ
หนูชอบตัวนี้อ่ะหนูอยากได้เป็นเอวยางยืดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสีครีมเอวยางยืดแต่ว่าตัวนี้เป็นลวดลายมีงานปักนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานปักลายดอกไม้แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าน่ารักน่ารักก็มีมานะคะ
อะไรคะ อ่ะลิสคาร์บอนค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ส่วนใหญ่ก็เน้นเป็นแบรนด์ทางอเมริกานะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นงานอเมริกานะคะสามส่วนสี่ส่วนค่ะใส่ง่ายใส่สบายเหมาะกับอากาศช่วงนี้ ลูกค้าจ๋าเหมาะมากใครที่แบบว่าอุ้ยหน้าร้อนแล้วไม่ชอบใส่ขาสั้นนะคะ
อ่า
เอาตัวนี้ แต่ว่าถ้าจะใส่ขายาวไปก็ร้อนอึดอัดเอาตัวนี้ค่ะ
ใช่
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ราคา สี่พัน บาทซื้อเยอะลดเยอะค่ะ ลูกค้าจ๋าซื้อครบ สองหมื่น เรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย แต่ถ้าซื้อครบ สองหมื่น แล้วลูกค้าจะขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เป็นเซ็ตสิบกระสอบ ลูกค้าจ๋าเซ็ตสิบกระสอบนะได้ราคาส่งค่ะ ลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะหรือจะซื้อให้ครบ สองหมื่น บาทก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจะเพื่อเป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคนะคะลูกค้าจะแล้วก็ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะลูกค้าจะทุกๆ สองหมื่น บาทเราจะมีส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะคะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญสมาชิกกับที่บริษัทบัคลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุนะคะลูกค้าจ๋าเป็นไปแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วลูกค้าจ๋าตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะลูกค้าจ๋าแค่จำชื่อหรือว่าเบอร์โทรที่ซื้อครั้งแรกกับที่บริษัทได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากใครที่สนสนใจนะคะ อยากได้สินค้าตัวไหนไปขายนะ สามารถโทรหาเราได้นะคะลูกค้าจ๋าเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจโทรได้ทุกเบอร์ หรือว่าทักหาแอดมินก็ได้นะคะ หรือว่า add ไลน์ก็ได้ แอท BUC Thailand ค่ะลูกค้าจ๋าก็สามารถทำได้เหมือนกัน พูดคุยเข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้อยากได้งานตัวไหน ตามหางานตัวไหนนะคะลูกค้าจ๋าพูดคุยสอบถามเข้ามาได้ แต่บางรายการนะคะ สินค้าบางรายการลูกค้าที่ทางบริษัทเรานำเข้าอยู่แล้วแต่อาจจะมีการต้องจองคิวอาจบางท่านอาจจะรอนานนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสินค้าบางหมวดอาจจะเป็นเปิดจองก็มีนะคะลูกค้าจะหรือว่าบางหมวดก็อาจจะเป็นสินค้าที่มีพร้อมส่งนะลูกค้าจะทางที่ดีลูกค้าจะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนก็ได้ขอดูรีวิวก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่แบบอยากเข้ามาที่หน้าบริษัทนะคะลูกค้าจะสามารถเข้ามาได้เลยบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะคะลูกค้าจะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมีพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะคะลูกค้าจะช่วงนี้ไม่มีวันหยุดนะเราเปิดยาวๆไปเลยหยุดอีกทีก็น่าจะเป็นช่วงเมษานะคะลูกค้าจะช่วงสงกรานต์เลยนะคะ
ใช่ค่ะเข้ามาได้เลย ก่อนอื่นเอาตัวนี้ไปก่อนลูกค้าจ๋าสวยๆเลยผ้าค่อนข้างสะอาดลูกค้าค่ะเอาไปสามารถแขวนขายได้เลยนะ
ใช
แนะนำแนะนำสามส่วนสี่ส่วนใครมีขายาวขายอยู่แล้วใครมีขาสั้นขายอยู่แล้วเอาหมวดนี้ไปลูกค้าค่ะสินค้าเป็นเกรด
่
A นะแต่อย่างที่แจ้งมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะต้องไปคัดแยกนะไปซักทำความสะอาดเป็นบางตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเอาไปซักเอาไปรีดเพิ่มมูลค่าสินค้าก็ได้นะลูกค้าจะสามารถจะทำราคาเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าตัวไหนที่เป็นงานเป็นแบรนด์หรือว่าสภาพยังดีอยู่ลูกค้าจะที่ยังไม่ได้เสียหายถึงแบบอ่ามากๆหรือว่าสภาพยังใหม่อยู่ลูกค้าจะจะไปทำราคาก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะป๊าดสี่พันราคาต้นทุนนะคะยี่สิบหกบาทนะคะกระสอบนี้ราคา
ใช่ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้น ได้กางเกงสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าใครตามหานะกางเกงสามส่วนสี่ส่วนวันนี้เรานำเข้าให้แล้วค่ะลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะคะโทนแบบนี้ก็มีโทนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าสีแบบมินิมอลนะ
ถูกต้อง อาสายแบบ สีครีมเนาะ
อ่าสีครีมนะสีเดิน่ป่านะสีแคมปิ้งนะลูกค้าจ๋าก็มีมาเหมือนกัน
ใช
เผื่ออ่าเผื่อใครอยากได้ไป adapt กับเสื้อผ้าชุดไหนนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถนำไป mix and match กันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นลวดลายลูกค้าจ๋าในนี้ก็มีมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นพิมพ์ลายหลากหลายรูปแบบเลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนนะคะลูกค้าจ๋าจะไปทำราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำแนะนำหมวดนี้ลูกค้าค่ะ สี่พัน สี่พัน ค่ะต้นทุน ยี่สิบหก บาทเน้นย้ำอีกรอบเป็นเกรด A นะคะราคา สี่พัน ต้นทุนเพียง ยี่สิบหก บาทต่อตัวเท่านั้นลูกค้าจ๋าใครขายอยู่แล้วพลาดไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ค่ะสวยๆเลยดูค่ะ
พี่น้ำ
สาม จ๋า
สีขาว
อ่า
ลูกค้าจ๋า
ขาวจั๊วะ
ขาวจัวแบบขาวมากเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ
หรือว่าจะแบบนี้ก็ได้ลูกค้าค่ะสีครีมครีมแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะใครสนใจซี
ใช่
เอฟ ได้สีขาวสีขาวเหมือนกันจ้า
สีขาวเขาดูสะอาดมากเลยนะ
ขาวมาเหมือนกัน
ลูกค้าจ๋าสีขาวเขาก็สะอาดนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นงานสีอื่นก็มีนะคะที่เป็นแบบสีดำน้ำตาลเทาหรือจะเป็นสีสันที่ฉูดฉาดขึ้นมานะคะมีมาหมดในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะมาบางตัวคุณผู้ชายใส่ได้นะลูกค้าจ๋าบางตัวคุณผู้ชายใส่ได้นะคะบางตัวใส่คู่กันได้เลยผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีค่ะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำหมวดนี้นะคะดูค่ะอันนี้เป็นแบบเชือกผูกก็มีมาค่ะหรือว่าจะ
ใช่จ้ะ หรือว่าเป็นแบบเอลฟิกเนาะใช่ไหมเขาเรียกเอลฟิกใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ เป็นเอวยางยืดเอวฟิกนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดแต่เราเน้นค่ะลูกค้าจ๋าที่เป็นขาสามส่วนสี่ส่วนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นกระสอบนี้ก็ได้ได้ตามที่รีวิวทุกตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นกระสอบใหม่เพื่อไปลุ้นเองเปิดเองเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจ ดูรีวิวแล้วชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าวันจันทร์นี้เรากระจายขนส่งให้เลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ด่วนได้เร็วนะคะต้องขออภัยลูกค้าก่อนหน้านี้ด้วยเรื่องขนส่งนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าจะมีขนส่งอยู่ช่วงตรุษจีนบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะคะช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้นะคะเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วนะคิวขนส่งที่รอส่งอยู่ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์นะคะลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้ก็ทยอยออกหมดแล้วนะคะ
อ่าเป็นบางขนส่งนะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเราสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้เลยถ้าลูกค้าสนใจลูกค้าจ๋าถ้า ซี เอฟ นะโอนก่อน สิบเอ็ดโมงวันพรุ่งนี้ได้ออกวันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะหรือนะคะลูกค้าจ๋าถ้ารอ สิบเอ็ดโมงกลัวเต็มก่อนก็โทรสอบถามก่อนเข้ามาได้นะคะ
ใช่จ้ะ
อ่ะลูกค้าจ๋านี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูเป็นคร่าวๆนะคะเดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับหมวดนี้ค่ะเป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนค่ะเป็นงานอเมริกาแล้ว ซี ไอ น้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลค่ะราคา สี่พัน บาทจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณ ยี่สิบหก บาทเป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบักเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบักเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ